Good morning, teacher and committees. We come from Kaeng Khoi School. Today, we will present the integrated project to careers in the twenty-first century on the title of My Guidebook. เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานบูรณาการสู่อาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว กระผมนายรัชชานนท์บุตรโคตร
ดิฉันนางสาวปิยพร เผ่าพวง
และดิฉันนางสาวจิรวรรณ ห้าชมพู กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนแก่งคอย
อำเภอแก่งคอย
จังหวัดสระบุรี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการนำเสนอรายละเอียดของโครงงานบูรณาการสู่อาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว My Guidebook ขอเชิญรับชม
ระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว My Guidebook ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันการท่องเที่ยวถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นอันดับต้นๆ เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมการให้บริการที่เชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย และประการสำคัญนะครับ ประเทศไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แต่ในบางครั้งในการท่องเที่ยวนั้นก็พบอุปสรรคบ่อยครั้ง เช่น ข้อมูลของสถานที่นั้นๆไม่ชัดเจน ทำให้ไม่สามารถรู้ว่าระยะทางหรือสถานที่นั้นๆเป็นอย่างไร พวกเราจึงคิดค้นและช่วยเหลือครู นักเรียน ผู้ปกครอง ในการพัฒนาระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ผ่าน Google Map และเว็บไซต์ของจังหวัดนั้นๆ และยังสามารถแสดงได้ถึง เก้า ภาษา เช่น เกาหลี อังกฤษ จีน ไทย เป็นต้น เพื่อตอบสนองความต้องการการสืบค้นข้อมูลของผู้ใช้ครับ
วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อความสะดวกในการเช็คข้อมูลสถานที่ต่างๆ เช่น โรงแรม ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว สอง เพื่อความสะดวกในการท่องเที่ยว โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดสถานที่ต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ตได้ สาม สามารถค้นหาข้อมูล โรงแรม และสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณเดียวกับตำแหน่งที่ตนเองอยู่ได้ สมมติฐานของการศึกษานะคะ ระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการค้นหาสถานที่ต่างๆ และช่วยอำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการท่องเที่ยวให้กับบุคคลต่างๆได้ ขอบเขตของการศึกษา การศึกษาโครงงานครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้แบ่งสัดส่วนการศึกษาเพื่อให้ประสบผลสำเร็จดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระบบสามารถค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม โดยใช้ Google Map เอ พี ไอ สอง ระยะเวลาในการดำเนินการ ได้ดำเนินการปรึกษาเพื่อจัดทำโครงงาน ในต้นภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการสำรวจได้เริ่มการสร้างศึกษาระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และในกลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เริ่มใช้ระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และได้ทำการปรับปรุงอยู่เสมอค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้เว็บไซต์สำหรับให้บริการข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศไทย สอง มีเว็บกลางในการให้การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สาม ได้เว็บในการรวมกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบรสนิยมเดียวกัน สี่ ได้เว็บไซต์ที่เชื่อมโยงกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้าไว้ด้วยกัน
อุปกรณ์และวิธีดำเนินการ หนึ่ง การสำรวจและการศึกษา ผู้จัดทำได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการระบบสถานที่ท่องเที่ยว My Guidebook ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คุณครู และผู้ปกครอง เพื่อจัดทำระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างเหมาะสม สอง หลังจากสำรวจได้นำมาวิเคราะห์และสร้างสรรค์โครงสร้างเว็บไซต์และฐานข้อมูลของระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพและให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง การประยุกต์เครื่องมือในการพัฒนา ในการออกแบบโครงสร้างเว็บไซต์และฐานข้อมูลได้ใช้โปรแกรม Dreamweaver พี เอช พี ในการเช็คเป้าหมายเราได้ใช้ Google Map และการแจ้งเตือนเราได้ใช้ Google Calendar อุปกรณ์นะคะ ได้แก่คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน
ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง ออกแบบสอบถามให้นักเรียน ครู และบุคคลทั่วไป ในต้นภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล พร้อมครูที่ปรึกษา สาม เสนอโครงงานเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ครูที่ปรึกษาครับ
สี่ เริ่มออกแบบโครงสร้างเว็บไซต์และฐานข้อมูล ห้า จัดการลิงก์เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ หก เริ่มทดลองใช้โปรแกรมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
เจ็ด เผยแพร่และนำไปใช้ได้จริง แปด ประเมินผลการใช้งาน เก้า เสนอผลของโครงงานและพัฒนาโครงงาน
ผลการดำเนินงานนะครับ ผลการดำเนินงานหลังจากที่เราได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้พัฒนาคณะผู้จัดทำได้จัดทำระบบในการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวโดย Google Map นะครับ เช่น โรงแรม ร้านอาหาร หน้านี้นะครับก็เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ เช่น เข้าสู่ระบบแปลภาษาที่สามารถแปลได้เก้าภาษา ระบบสมัครสมาชิก แล้วก็การติดต่อนะครับส่วนนี้นะครับเป็นของหน้าจอสมัครสมาชิกทั่วไปของบุคคลทั่วไปที่สามารถเข้าใช้งานครับ ส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นการสมัครสมาชิกของเจ้าของกิจการ อย่างเช่นท่านคณะกรรมการ มีกิจการเช่นโรงแรมร้านอาหารก็สามารถเผยแพร่ที่เว็บไซต์ของเราได้ครับ ส่วนที่สี่นะครับเป็นการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยว บุคคลทั่วไปก็สามารถเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆได้ครับ หน้าแสดงเส้นทางของ Google Map นะครับ เริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางว่าไปเส้นทางยังไงและมีระยะทางเท่าไหร่ครับ ส่วนที่เจ็ดนะครับ เป็นหน้าจอแสดงแก้ไขและลบสถานที่ท่องเที่ยว หน้าจอที่แปดนะครับ เป็นส่วนของ Google Calendar ใช้ในการบันทึกการแจ้งเตือนก่อนออกเดินทางนะครับ ส่วนที่เก้านะครับ เป็น เอส เอ็ม เอส ที่ได้จากการแจ้งเตือนในการแจ้งเตือนความจำครับ
สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ สรุปจากการออกแบบโครงสร้างระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เว็บไซต์และฐานข้อมูล และทำการทดลองระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว กับนักเรียน ครู และผู้ปกครองจำนวน หกสิบ คน มีความพอใจในเรื่องของระบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และระบบการส่งข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส อยู่ในระดับดีมาก คือร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดสี่ ค่ะ
การบูรณาการแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ
กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ เราได้ใช้ความรู้เรื่องการเขียนรายงานโครงงาน กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ เราได้ใช้ความรู้ในด้านการคำนวณระยะทางในการเดินทาง และสถิติผู้จำนวนผู้เข้าใช้ค่ะ กลุ่มสาระทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราได้ใช้ความรู้เรื่องการทดลองตรวจสอบระบบ My Guidebook และปรับปรุงแก้ไขให้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ได้ใช้หลักการออกแบบทางศิลปะในการออกแบบเว็บไซต์ให้สวยงาม กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ภูมิประเทศ สภาพสังคม และเศรษฐกิจของแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
กลุ่มสาระเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ได้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่ออาชีพต่างๆครับ กลุ่มสาระต่างประเทศนะครับ เราได้ออกแบบระบบให้สามารถแสดงผลภาษาได้หลายภาษาเช่น อังกฤษ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นต้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศสามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ กลุ่มสาระสุขศึกษานะครับ ได้นำเสนอข้อมูลร้านอาหารที่ถูกสุขลักษณะ Clean Food Good Taste ของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้กับผู้ใช้ได้เลือกร้านอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับ หลังจากที่ทุกท่านได้รับชมการนำเสนอ โครงงานบูรณาการสู่อาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงงานนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์และเป็นเครื่องมือในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
พวกเรานะคะยังได้พัฒนาตนเองในด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาตนเองสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวสู่สากลค่ะ
และประการที่สำคัญที่สุดนะคะ ระบบ My Guidebook ยังเป็นพื้นฐานในการบูรณาการสู่อาชีพ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าระบบ My Guidebook ของพวกเรานี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ